ยัง
ยังยังยัง
ตื่นลูกตื่น เออ
อ๋อต้องสั่งว่าตื่นใช่ไหมไม่ใช่ให้ร้อง
นอนนอนเออ ตื่นลูกตื่นจ้า อ่ะกันอีก
ไม่ต้องกลั้นลูกร้องดัง
ออกมาดูโลกแล้วลูก
ๆดีมาก
ดูชาวโลกแล้วลูก
ทันเวลา1 นาทีไม่โดนหักคะแนน
ดูกั้นหายใจ
เอออ่ะกั้นลูกกั้น ปูท่าใหม่ค่ะ เออดีมากลูกดีมากลูก อืม จ้า